สวัสดีค่ะเด็กๆ มิสออค่ะ ก็กลับมาพบกับมิสออในคลิปนี้นะคะ มิสออก็จะมา พาเด็กๆนะคะทำนะคะ วิชาภาษาไทยนะคะ วันนี้นะคะมิสออก็จะพาเด็กๆนะคะ เขียนตามคำบอกนะคะ เป็นการเขียนไทยนั่นเองนะคะ เด็กๆพร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้ว let's go ค่ะ อันนี้คือสมุดของเด็กๆนะคะ เหมือนกระดานของเด็กๆเลย เราใช้สมุดเหมือนเดิมนะคะ เด็กๆสามารถนะคะ ใช้สมุดเล่มไหนก็ได้นะคะ หยิบขึ้นมาหนึ่งเล่มนะคะ แล้วเปิดไป หน้าที่เขียนล่าสุดเลยนะคะ แล้วก็ทำหน้าต่อไปนะคะ อันนี้ก็เหมือนกับกระดานของมิสออก็เหมือนกับสมุดของเด็กๆเลยนะคะ ซึ่งนะคะเราจะเริ่มเขียนตั้งแต่ริมซ้ายมือนะคะ ริมซ้ายมือที่มีนะคะ บรรทัดขีดกั้นด้วยปากกาสีแดงนะคะ บรรทัดแรกติ๊กแรกเราเขียนอะไรคะ บรรทัดแรกติ๊กแรกเราเขียนวันที่นั่นเองค่ะ นะคะ วันนี้วันเสาร์ใช่ไหมล่ะ วันเสาร์นะคะ ตัวแรกนะคะของวันที่ก็เขียนตัววอแหวนนั่นเองค่ะ เด็กๆก็เขียนวอแหวน หัวกลมนะคะหัวกลมตัว ตรงและก็เต็มบรรทัดนะคะไม้หันอากาศ นะคะนอหนู นอหนูสองตัวนี้เราเคยเขียนแล้วนะถ้าเขียนคัดไทยนะคะและก็เขียนสมุดหลายวันหลายครั้งครูเกือบทุกครั้งเลยนะคะนอหนูเขียนหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะวอแหวนอากาศรอวันเสร็จเรียบร้อยแล้ววันนี้วันเสาร์นะคะตัวต่อไปสระเอเด็กๆพูดตามมิสออด้วยนะคะตัวต่อไปสระเอออกเสียงเอเอนะคะหัวกลมตัวเป็นยังไงคะตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะคะตัวต่อไป สอเสือสอเสือมีหางไหมคะเด็กๆมีหางด้วยนะคะสอเสือหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดนะคะสอเสือจะให้สวยก็มีหางให้เขาด้วยแบบนี้เป็นสอเสือ ตัวต่อไป สระอาสระอาออกเสียงอาอา นะคะเป็นสระนะเด็กๆขีดข้างบนก่อนแล้วก็เดินลงมาข้างล่างเป็นสระอาแบบนี้นะคะ ตัวต่อไป รอเรือนะรอเรือเขียนหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดแบบนี้นะรอเรือนะข้างบนรอเรือก็มีตัวการันให้เขาด้วยแบบนี้นะอ่านว่า วันเสาร์นะวันเสาร์เสร็จแล้วนะคะเด็กๆชูนิ้วก้อยขึ้นมาเสร็จแล้วก็ทาบไปที่รอเรือจะเป็นการเว้นวรรคนะคะเด็กๆทราบการเว้นวรรคนะคะเว้นวรรคนิดนึงนะ ตัวต่อไป ทอทหารนะเด็กๆเขียนทอทหารหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดแบบนี้นะคะเสร็จแล้วนะคะเราก็ใส่หมวกให้กับทอทหาร ใส่หมวกให้ทอทหารเสร็จแล้วนะคะก็ฝนตก1 เม็ดด้วย อย่างนี้นะคะ วันเสาร์ที่เท่าไหร่คะที่10เท่าไหร่คะ15 15มีเลข1กับเลข5นะคะเลข5ท้องจะป่องๆแบบนี้เขียนให้เต็มบรรทัดนะคะ เสร็จแล้วก็ทาบนิ้วก้อยชิดนิดนึงเดือนนี้เดือนอะไรเดือนแรกของปีเลยคือเดือนมกราคมนะคะตัวต่อไปก็คือตัว มอม้านั่นเองนะมอม้าหัวกลม ตัวตรงและก็เต็มบรรทัดนะมอม้ามีสองหัวด้วยนะคะ หัวลูกหัวแม่อย่างนี้เป็นต้นนะคะตัวต่อไป ตัวกอไก่นะกอไก่มีหัวไหมคะไม่มีแต่กอไก่จะให้สวยก็ต้องอ้าปากให้ไก่ด้วยแบบนี้ มอม้ากับกอไก่เป็นเพื่อนรักกันก็อยู่ใกล้กันนะคะเด็กๆไม่เขียนตัวใหญ่มาเลือมาล่านะเป็นเพื่อนกันรักกันก็อยู่ใกล้กันแบบนี้นะคะตัวต่อไป รอเรือนะคะรอเรือเวลาเด็กๆพูดต้องดัดลิ้นด้วยนะคะต้องกระดกลิ้นขึ้นลงด้วยนะคะรอเรือนะคะรอเรือหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดแบบนี้ รอเรือก็ต้องอยู่ใกล้กอไก่นะเป็นเพื่อนรักกันก็อยู่ใกล้กันนะ ตัวต่อไป สระอาสระอาออกเสียงอาอา เด็กๆพูดตามนะคะ แล้วก็ทำไปตามพร้อมกับมิสออแบบนี้นะคะ โอเค ตัวต่อไป ตัวต่อไปตัวคอควายนะคอควายนะทำหัวก่อนนะ แล้วก็โค้งขึ้นแบบนี้นะเป็นเพื่อนรักกันก็อยู่ใกล้กันกับเพื่อนนะคะตัวสุดท้ายแล้วตัวสุดท้ายตัวมอม้านะมอม้าอีกแล้วเขียนง่ายมากเลยใช่ไหมล่ะมิออโอ้โหนะเด็กๆก็เขียนอย่างนี้มกราคมเสร็จแล้วเว้นอะไรคะเว้นหนึ่งนิ้วก้อยเด็กๆก็ข้ามนิ้วก้อยไปชแวนิดนึงพุทธศักราชที่เท่าไหร่คะ2565นะคะเด็กๆก็เขียนเลข2 5 6 5โอเคถ้าไม่พอก็ไม่เป็นไรนะคะแต่วันต่อไปก็ต้องพอนะโอเคนะอันนี้ก็คือบรรทัดแรกเราเขียนอะไรคะเขียนวันที่นะบรรทัดต่อไปจะต้องเขียนอะไรเขียนโจทย์จะพาเด็กๆเขียนไทยพูดตามมิออค่ะเขียนไทยบรรทัดต่อไปนะคะเว้นกี่บรรทัดคะเด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดนะและบรรทัดต่อไปก็ค่อยเขียนนะคะบรรทัดต่อไปเขียนไทยตัวแรก ตัวแรกก็คือตัวสระเอเด็กๆเขียนสระเอลงไปในบรรทัดต่อไปนะคะเขียนให้ติดกับเส้นสีแดงเลยหัวกลมแล้วก็ตัวตรงเต็มบรรทัดนะคะสระเอเสร็จเรียบร้อยแล้วตัวต่อไปขอไข่ค่ะเด็กๆเขียนขอไข่นะคะขอไข่หัวกลมน้อยๆนะคะก้นของขอไข่ก็จะต้องโค้งแบบนี้ถ้าก้นไม่โค้งจะเป็นบอใบไม้ทันทีเลยนะคะสระเอกับขอไข่เป็นเพื่อนรักกันอยู่ใกล้กันนะไม่ห่างกันนะคะตัวต่อไปนะคะสระอีนะสระอีออกเสียงอีอีนั่นเองเอ๊ะสระอีอยู่ตรงไหนนะสระอีอยู่ข้างบนขอไข่ก็เหมือนหมวกเลยแล้วก็ใส่หมวกให้ขอไข่แบบนี้นะใส่หมวกเสร็จแล้วโอ้โหกันฝนได้ด้วยนะเนี่ยโอ้กันแดดด้วยมีออตัวต่อไปยอยักษ์ค่ะยอยักษ์เป็นเพื่อนกันกับขอไข่ก็อยู่ใกล้กันไม่เขียนตัวใหญ่นะคะหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดนะคะตัวต่อไป นอหนูนอหนูสบายมากไม่ออกเคยเขียนบ่อยแล้วนะนอหนูหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดแบบนี้นะคะตัวต่อไป ไม้มะลายนะไม้มะลายจะตัวสูงสูงแล้วก็มีสไลเดอร์ขึ้นแล้วก็สไลเดอร์ลงนะสไลเดอร์ลงแล้วก็สไลเดอร์ขึ้นดูนะคะ หัวกลมก่อนเลยหัวกลมนะคะตัวเขาก็จะสูงสูงสูงกว่าบรรทัดนะคะไปอยู่ที่กลางช่องข้างบนนะและสไลเดอร์ลงแล้วก็สไลเดอร์ขึ้นแบบนี้เป็นไม้มะลายนะไม้มะลายจากตัวสูงแบบนี้เลยนะคะ Are you finished? Finish แล้วก็จะเป็นตัวต่อไปคือตัวทอทหารทอทหารเคยเขียนแล้วหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดแบบนี้นะคะตัวต่อไปตัวยอยักษ์ค่ะเด็กๆเขียนตัวยอยักษ์ให้เป็นเพื่อนรักกันกับตัวทอทหารนะแล้วก็เขียนหัวกลมตัวตรงและก็เต็มบรรทัดค่ะ อันนี้ก็คือโจทย์นะคะต่อไปเว้นกี่บรรทัดคะเด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดเว้นหนึ่งบรรทัดนะคะต่อไปนะคะก็จะเป็นการเขียนไทยแล้วนะคะวันนี้มิสออนะคะจะใบ้คำให้แล้วให้เด็กๆทายซิว่าจะเป็นคำอะไรเอ่ยนะคะเด็กๆพร้อมหรือยังคะมิสออจะใบ้โดยพูดว่าอะไรเอ่ยแล้วให้เด็กๆตอบแล้วเราก็จะเขียนนะคะหนึ่งบรรทัดเราจะเขียนสองคำนะคะหนึ่งบรรทัดเราจะเขียนสองคำเราเริ่มต้นจากจุดสีแดงก่อนนะคะตรงบรรทัดซ้ายตรงนี้นะคะเราจะเขียนสองคำสองคำนะคะสองคำสองคำนะคะเขียนจนถึงสี่บรรทัดนะคะให้เขียนสี่บรรทัดนะคะเด็กๆพร้อมไหมคะ Are you ready? Yes, I am นะคะถ้าพร้อมแล้ว Let's go คำใบ้แรกค่ะอะไรเอ่ยเรามีไว้ดูอะไรคะตานั่นเองค่ะคำแรกเราจะต้องเขียนคำว่าตาแล้วตาสะกดยังไงเนี่ยจะต้องอะไรคะจะต้องเป็นอะไรตออะไรคะตออาตานะคะตออาตาตอเต่าเด็กๆก็เขียนต่อเต่าต่อเต่าก็จะหัวก็จะแตกๆนิดนึงตอเต่าเป็นเพื่อนรักกันกับสระอาจะอ่านว่าตออาตา นะคำใบ้แรกต่อไปคำใบ้แรกเสร็จแล้วต่อไปคำใบ้ที่สองอีก อะไรเอ่ย เรามีไว้ ฟัง อะไรคะ หูนั่นเองค่ะพี่ดอ หูเอ๊ะแล้วมันสะกดยังไงคะเด็กๆหอ อู หูนั่นเองค่ะ หอหีบหัวโกงตัวตรงสไลเดอร์ขึ้นนะคะแล้วก็โค้งขีดลงมา หออูสระอูอะสระอูอะสระอูอะเหมือนบอใบไม้เลยแต่ตัวเล็กๆอยู่ข้างบนหรืออยู่ข้างล่าง อยู่ข้างล่างหอหีบเป็นเพื่อนรักกันกับสระอูจะอ่านว่า หอ อู หูค่ะ ต่อไปเว้นกี่บรรทัดคะ เว้นหนึ่งบรรทัดนะต่อไปคำใบ้ต่อไป อะไรเอ่ย เป็นสี สีอะไรเอ่ย เป็นสีที่ มืดตื้อๆอะไรมันมืดตื้อๆคืออะไรคะสีอะไรคะ สีดำนั่นเองค่ะ สีดำวันนี้เราจะมาให้เขียนคำว่าดำนะดออัมดำดอก็คือตัวดออะไรคะดอเด็กนั่นเองค่ะดอเด็กนะคะหัวกลมตัวตรงแล้วก็เต็มบรรทัดนะดอเด็กเป็นเพื่อนรักกันกับสระอำนะสระอำก็จะมีกลมๆอยู่ข้างบนแล้วก็มีสระอาด้วยอย่างเงี้ยเขาเรียกว่าสระ อำนะคะสระอำดอเด็กเป็นเพื่อนรักกันกับสระอำจะอ่านว่าดออำดำนะคะ คำต่อไปให้ตรงกันนะกออากากับดออำดำต้องตรงกันนะคะคำต่อไปก็เหมือนกันหออูหูนะคะคำใบ้ต่อไป อะไรเอ่ย ร้องอะไรเอ่ย เป็นสัตว์ปีกชนิดหนึ่งนะคะมีสีดำและก็ร้องว่ากา กา คืออะไรคะ กานั่นเองค่ะ กาสะกดยังไงคะเนี่ยสะกดยังไงคะกออะไรคะ กอก็กอไก่นะไม่ดอนะ กอ อา กา กอไก่จะให้ วยๆก็อ้าปากให้เขาด้วยกอไก่เป็นเพื่อนรักกันกับสระอาก็อ่านว่า กออา กานั่นเองค่ะ เว้นกี่บรรทัดคะเด็กๆเว้นหนึ่งบรรทัดหน้าบรรทัดต่อไป อะไรเอ่ย มีแปดขา และมีก้ามด้วย คืออะไรคะ ปูนั่นเองค่ะ เก่งมากค่ะเด็กๆ ปูสะกดยังไงเนี่ย เนี่ยปูสะกดยังไง ปออะไรคะ ปอ ปลา นะปอปลาหางยาวหรือหางสั้นเนาะเนี่ยเนาะปอปลาหางยาว หางยาวยาวนะ ปอปลาปออูอะไรคะปออูปูปอปลาเป็นเพื่อนรักกันกับสระอู จะอ่านว่าปอ อู ปูนั่นเองค่ะ very good นะ ต่อไป อะไรเอ่ย ชอบมาตอนกลางคืน แล้วมันจะมาพร้อมกับความมืด แล้วมาทีไรนะ มันก็จะมีเสียงหมาด้วย มีหมาหอนด้วย และเด็กๆก็ชอบกลัวด้วย มันคืออะไรคะเด็กๆ มันคือ ผีนั่นเองค่ะ เอ๊ะ ผีสะกดยังไงเนี่ยผออะไรอะผออะไรคะเด็กๆผออะไรคะผอผึ้งนั่นเองค่ะผอผึ้งโอ้ผอผึ้งหัวอยู่ข้างใน นะผอผึ้งหัวอยู่ข้างในแบบนี้ผออีอะไรคะ ใส่หมวกให้เขาด้วย ใส่หมวกอย่างนี้ ผอเป็นเพื่อนรักกันกับสระอีจะอ่านว่า ผออี ผีค่ะ บรรทัดสุดท้ายแล้วนะ เว้นกี่บรรทัดคะ เว้นหนึ่งบรรทัดและบรรทัดสุดท้าย อะไรเอ่ย คือ พ่อของพ่อเราเรียกว่าใครคะ พ่อของพ่อเราเรียกว่าใครคะ เราเรียกว่า ปู่นั่นเองค่ะ เอเราสะกดปู่ยังไงเนี่ยไม่ออกปออูปูปูไม้เอกปูนะ ก็เป็นปอปูไงข้างบนเป็นปูแล้วก็ใส่ไม้เอกนะ ปอปา ปอปลามีหางยาวๆ นะ ปออูปู สระอูอยู่ข้างล่าง แล้วก็ใส่ไม้เอก ปออูปู ปูไม้เอก ปู่นะ ปู่ก็คือพ่อของพ่อนั่นเองค่ะ ต่อไปคำสุดท้ายแล้วนะเด็กๆ อะไรเอ่ย เรามีไว้เดิน อะไรคะ เรามีไว้เดิน ขานั่นเองค่ะ มิสออ ขาสะกดยังไงเนี่ย ขออาขา นะ ขอไข่กับสระอา ขอไข่ นะ โอ้ ไม่สวยเราก็ต้องลบนะจ๊ะเด็กๆ ขออาขา เขียนให้โกงตรง หัวกลมตัวตรง แล้วก็เต็มบรรทัดนั่นเอง เห็นไหม มิสออจะเขียนให้ตรงกันเลยนะ ตรงเป็นแถวให้ตรงกันแบบนี้เลย บรรทัดสุดท้ายเด็กๆ เขียนอะไรคะ เขียนชื่อจริงนามสกุลจริงของเด็กๆ ด้วย เพราะว่าจะขึ้น ป.1 แล้วนะ ต้องเขียนชื่อตัวเองได้แล้วนะคะ ผู้หญิงก็เขียนดอจุดนะคะ ดอผู้หญิงนะคะ จุด แล้วก็ตามด้วยชื่อตัวเองนะ ดูที่หน้าปกสมุดจะมีทุกคนนะ ผู้ชายจะเขียนดอจุด ดอเด็กนะ จุดแล้วก็เขียนตัวชอช้าง เป็นการเป็นย่อของเด็กหญิงเด็กชายนั่นเองนะ เป็นตัวย่อนะ โอเคนะคะ เด็กๆ เสร็จแล้วก็อย่าลืมฝึกท่องด้วยนะ ตออาตา หออูหู ดออำดำ กออากา ปออูปู ผออีผี ปออูปู ปูไม้เอกปู ขออาขา แบบนี้ท่องหลายๆ รอบเลย แล้วท่องให้คุณพ่อคุณแม่ฟังนะคะ สำหรับวันนี้นะคะ มิสออก็ฝากไว้เรื่องของการเขียนไทยนะคะ วันนี้มิสออก็พาเด็กๆ นะคะ เขียนตามคำบอกนั่นเองนะคะ เป็นการเขียนคำอะไรเอ่ยนะคะ เดี๋ยวนะคะ สัปดาห์หน้าเรามาเจอกันนะคะ สำหรับสัปดาห์นี้มิสออขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะเด็กๆ แล้วเราเจอกันค่ะ บ๊ายบาย